สวัสดีทุกคนวันนี้มาที่วัดสะพาน มาไหว้หลวงพ่อดำ แล้ววันนี้ว่าจะมา ขอโชคขอลาภ กับแม่ตะเคียนหรือว่าไอ้ไข่ดีเนาะ อ๋อนี่มีคนซื้อนี่มาให้ด้วย มีขนตามีเล็บ แม่ตะเคียนหญิงเล็กหญิงใหญ่ เลขก็จะขอนี่ก็ไม่ครบแล้วเนี่ยมีกี่อันเนี่ยหายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย เออไม่ต้องเอานี่เซมซีเอา เออหายไปไหนหมดเนี่ย เอานี่ด้วยกันนะ อ่าสาธุ ขอโชคขอลาภไปฝาก ทางบ้านก่อนนะจ๊ะ อืม จะมีไหมจะมาจะลบ หล่นมาสองเลยกลัวจะไม่มี เห็นไหมไม่มี ไม่มี จะลบ จะเอา หล่นก็จะไม่ นี่มีสอง สอง มองเห็นเป็นเลขสอง เลขสองไป สองอะไรดี อืม เลขอะไรนะ ไม่เห็นเอาใหม่ เอาจนกว่าจะเห็น ตัวยาวก็หล่นก่อนนะเนาะไม่เห็นอีกไอ้สองตัวเดิม <laughs> ตัวเดิมอ่ะ ไม่เอาเปลี่ยนตัวใหม่บ้างนะเปลี่ยนตัวใหม่บ้างนะ สองสองเหรอ จะมาสองสองเหรอ เออลงมาสองอันทีนี้ ลงมาตัวนี้ตัวนี้ไม่มี ห้าลงมาตัวเดียว ไอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้มันไม่มี มันลบตัวนี้มันลบ ก็เหลือห้าตัวเดียว สองสองห้าแล้วกันไป ตามนั้น สองสองห้า อืม แม่ตะเคียน หญิงเล็กหญิงใหญ่ให้สองสองห้า อืม นะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะ สองสองห้านะจ๊ะวันนี้ วันที่เท่าไหร่ ตัวนี้มันมีไม่ครบมันมีแค่ห้าห้าห้าอันเลย อืม สองสองห้าก็ซื้อก็เล่นไปสองสองสองห้า ห้าสี่ นะ ห้าสี่ก็ได้ก็จะเป็นอ่าสองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็ สี่สี่เจ็ดได้ป่ะ เอ่อสี่เจ็ดก็ได้จับรวมมัดมัดมันรวมกัน สองสองห้าสองสองสองห้า สองเจ็ด ห้าสี่ แล้วก็สี่สองสี่เจ็ด นะครับ อืม สี่สองสี่เจ็ด วัดสะพานราชพฤกษ์ นี่เราไปไหว้ไข่ตรงนี้นะ วัดสะพานราชพฤกษ์มีตลาดน้ำนะจ๊ะ เราเดินไปดูตลาดน้ำมา นั่งเรือมาจากคลองรัดมะยม คลองรัดมะยมวันนี้ มีไอติมด้วย ลอตเตอรี่ นั่งกิน นั่งกินนั่งกินเลย ชุบโบชิเบะ ชุบโบชิเบะ แล้วก็ฟังเขาไม่ออกก็ชุบโบชิเบะอย่างเดียว เอาหมวยน้อย ดูเอาหมวยน้อยน่ารักจริง เอาเอาหมวยน้อยเหมือนตุ๊กตาเลย นี่สะพาน ตลาดน้ำวัดสะพาน มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินนั่นอุบลแล้ว กินไทยนักป่านั่นแหละ มีเรือมามาจากคลองละมะยม เรือเขาจะมาจากคลองละมะยม อืม
Está aquí, está aquí. Ay, mira los peces.
อืม <laughs> ดูมวยน้อยดูมวยน้อย โอเคหวัดดีเฮงๆรวยๆทุกคน